วันนี้ออกกำลังกายนะคะ
ออกทุกวันนั่นแหละบางทีไม่เจอกัน
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะกง
ก็ดีก็เดินขึ้นได้เยอะแล้วเผื่อทำแล้วก็พอเดินมันก็จะเดินได้ดีขึ้นอ่ะ
ดีกว่าเรานั่งเฉย
มันได้กล้ามเนื้อได้ดีขึ้น
ๆค่ะ น่ารักมากนะผูกยาวมากเลยกับหลังคาได้เลยนะคะ
ไม่อันนี้มันผูกไปอะไรก็ได้เลยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่พอเราก็ต่อเชือกเอา
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณยายสุวรรณ
ดีค่ะขาไม่เป็นตะคริวค่ะ
ี ค่ะ
ค่ะแล้วขาก็หายตึง
ค่ะ และแขนล่ะคะ
แขนก็ดีค่ะเขายกง่าย
ค่ะ ค่ะ
ยกขึ้นง่าย ก็ฝนไม่ตกก็ ออกมาถ้าฝนตกก็ไม่ได้ออกมา
ค่ะ
เพื่อนๆที่อายุเท่ากันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาทำอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
จะดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ทุกบ้านต้องมีนะคะ พ่อกับแม่เราจะได้ออกกำลังกายกันทุกวันไม่ต้องออกไปเดินเสี่ยงข้างนอกนะคะ สามารถสั่งได้ที่เพจเชือกกายภาพหนูเล็กก่อนบ่ายของแท้แน่นอนจ้า